สวัสดีค่ะ จากครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูผัดมะเขือเปราะใส่หมูสับนะคะ นี่เลยจ้า น่ากินด้วยนะคะ นี่มะเขืออ่อนมากๆเลยนี่นะคะ เก็บจากต้นเลย เราก็มาหั่นมะเขือกันก่อนเลยนะคะ เราจะหั่นมะเขือแช่กับน้ำเกลือนะคะ นี่จ้าใส่น้ำไปแล้วก็ใส่เกลือลงไป1ช้อน หั่นมะเขือแช่นะคะ นี่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเตรียมเครื่องปรุงกันเลย ก็จะมีหมู มีกระเทียม แล้วก็ใบโหระพา นี่นะคะ หั่นแช่น้ำเกลือ มะเขือก็จะไม่ค่อยดำนะคะ นี่เลย เสร็จแล้วเราก็ไปทำการผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะเกิน เราก็จะมาเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ เปิดไฟกลางค่ะ ผัดมะเขือเปราะหมูสับใบโหระพานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่เป็นเมนูบ้านๆนะคะ มะเขือเปราะผัดก็อร่อยนะคะ แกงมาหลายหนแล้ววันนี้ก็เลยมาทำการผัดกันบ้างนะคะ กระเทียมเหลืองแล้วนะคะ ก็ใส่หมูลงไป หมูเราจะใช้แค่นิดเดียวนะคะ ไม่เน้นหมูนะคะ กินผักเยอะๆ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ก็ใส่หมูประมาณนี้นะคะ กระเทียมเจียวเหลืองแล้วนะคะ ผัดหมูให้สุก ก็เป็นเมนูที่คนบ้านๆ ชาวบ้านๆเรานะคะ ทำกิน ก็จะไม่ค่อยได้มีให้เห็นนะคะ สำหรับคนที่มีอันจะกิน <laughs> ผัดมะเขือเปราะจ้า อร่อยอร่อยนะคะ เราก็จะมีพริกนะคะ ใส่ลงไป ให้มีรสเผ็ดนิดๆหนึ่งนะคะ เราก็มาปรุงรสกันด้วยน้ำปลา 2 ช้อน ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ รอมะเขือนิ่มนะคะ ใส่น้ำตาล เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ ให้มะเขือสุก นี่ปรุงแล้วนะคะ เมนูผัดมะเขือ เพื่อนๆชอบกินไหมคะ สมพรก็ชอบกิน แกงก็อร่อย ผัดก็อร่อยนะคะ สำหรับมะเขือเปราะ หาซื้อง่ายมากเลย ตามท้องตลาดมีขาย ราคาก็ถูกๆนะคะช่วงนี้ นี่นะคะ เราก็จะได้ผัดมะเขือเปราะ หมูสับ ใบโหระพา นี่ เราก็มาชิมรสกันนะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลยจ้า ก็พอดีแล้วนะคะ มะเขือก็จะหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ บางๆจะสุกง่ายนะคะ สุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยนะคะ นี่กลิ่นหอมมากๆเลย กินร้อนๆอร่อยนะคะ เมนูผัดมะเขือเปราะ หมูสับใบโหระพานะคะ นี่จ้า ตักใส่จานกันเลย นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับเมนูนี้ น่ากินไหมคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ เมนูหน้ามีอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ นี่เลยจ้า ก็ฝากครัวสมพร เมธีสกุลกาญจน์ด้วยนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ